อู้ทางเนาะ ปล่อยเมียทางเนาะกันดานให้วะ โอ้ตายตายตาย เส้นทางน้องเอ้ยเส้นทางกินขาดแล้วแหละโอ้เส้นทางเหมือนทรมานให้เด้อ นี่แหละพี่น้องเส้นทางหาใหม่พี่น้องไม่ลำบากครับผมไม่ไม่ไพ่นะ เดี๋ยวผ่านปลายยางจะไปน้องกรีดยางให้เพิ่นนี่ อู้กรีดยางงามอยู่ล่ะฝีมืออยู่
ยางงามอยู่
อืม
ยางไม่เนาะ
นี่ให้มันจ่าแดง นี่เส้นทางไปให้ไอ้น้อยกับผมหรือให้แม่บิ๊กแหละพี่น้องมาเอาไม้ไผ่น้ำเพิ่นนะ ว่าขอบอกเพิ่นไว้แล้วว่าสิมาซื้อลำละยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องจ้า อืม อันนี้ให้ย่างติดผู้ตัวนี้ อันนี้ของพ่อจ้าไปรัดบ่นี่อันนี้ แม่นอยู่ของจ้าไปรัด เอ้ยทางเนาะ ทางไปดาวอังคารนี่ <laughs> นี่มาฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่นี่พอดีนี่ เส้นนี้เส้นนี้บริเมืองไปเลย เออเส้นนี้ละเอออู้ทางพี่น้องเอ้ยทางชิลายให้ครับผม เอ้า คนขับสิ่งคนขับตัวนี้ ไปเลยครับไปเลยบ่ เออหน้าฝนสิละลำบากให้หน้าฝน ให้หน้าแรงละ กูเละตายลงลงย่างก็มันนอกคอยก็ได้ ไปไหนบ่ไปลงก่อนบ่ อ่ะพี่น้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วลุยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางไปเนี่ยพี่น้องพูดไล่ให้ ไปได้บ่ล่ะ ไปเนาะ ทางเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยทาง อ่าพี่แล้ว เดี๋ยว
โอ้เขาเล่นอ้อมคุณ
เออเขาหูที่ล่ะไป เดี๋ยววะอู้ อุ้ย เบิ่งพี่น้องเส้นทางเบิ่งนี่ ตาย อันนี้ปลาย่างคือเจ้าให้มันปลาย่างพอจ้าไพรัต
มีฮอดให้เพิ่นได้
ใกล้สิฮอดแล้ว แต่ว่าทางนะเออ โอ้พี่น้อง กำลังสิฮอดพี่น้องเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรพี่น้องจ๋า เส้นทางเนาะพี่น้องคือว่าล่ะเส้นทางดึกดำบรรพ์พี่น้อง นี่อยู่ที่ป่ายางพญาสันแล้วพี่น้องป่ายางพญาสันตรงนี้ครับผม ป่ายางคู่เจ๊กกันเนาะเหมือนกันบ้านเศร้าของบ้านเฮาบ้านเฮาจริงกัน ป่ายางคู่เจ๊กนี่ก็ผ่านห้องนี่ ผ่านห้องน้ำตกธรรมศาสตร์นะพี่น้องกันมานี่ เป็นห้องน้ำตกธรรมศาสตร์ตัวนี้ มีน้ำไหลบ่ น้ำบ่ไหลเนาะ นี่เป็นน้ำตกธรรมศาสตร์แล้วเป็นห้องน้ำบนลำธารเนาะ ที่ที่ป่าที่ลุงพี่น้อง ไปมานู่นเลยล่ะหลายปีแล้ว นี่แหละในรอบยี่สิบปีมั้งมาอีกรอบนึงอีก เออบืนเลย อ่าจะถึงแล้วอีกอีกห้าสิบเมตร นี่ให้ลูกคิดตัวนี้ ให้เมียจ้าอะไรนี่ ให้หน่อยอยู่ข้างหน้า
อีกสิบเมตร
อืมถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่แหละเพียงคนนี่แหละ ไป นี่เที่ยงคนนี่ละตะกี้เคยมาอยู่กินอยู่เด่นอยู่นี่ละทีเนาะสมัยตั้งแต่ ท่านมีร้านค้านะก็มาอยู่กินน้ำเพิ่นนี่อยู่กินหยังว่ามาเฮ็ดมันอยู่นี่ตะกี้นะ มาเฮ็ดดินวาวล้อมอยู่นี่ทางใต้ดินวาวล้อมนะมามา เบิกเฮ็ดละเพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่นละพี่น้องตะกี้นะก็ ปลูกมันเท่านี้ละนี่ปลูกมันขายดินกระเจ้าดอก ดินวาวล้อมกับดินไอ้น้อยตะกี้ นี่แหละสวนยางเพิ่นถึงแล้วถึงแล้ว
มันเดินไม่ใช่เลย
เอาตัวไต่แล้วเอาตัวเทิง เรื่องตัวไต่ก่อนปะ
เบิ่งก่อน มันรถเขาไปได้ยัง
ได้ที่นั่น
บ่
ตัวไปเบิ่งตัวเทิงก่อนบ่ลงลงมาล่างไอ้ตัว หาลิ้นพันกันเลย
ให้มันเอง
บ่อะไรลิ้นพันกันเลย โอ้มาได้มาดูหลายปีแล้ว อยู่นี่ ต้นยางเงี้ยไรของไอ้น้อยตัวนี้ของพ่อบิ๊กแหละพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ในไฮยาง นี่คือเป็นลูกไก่เพิ่นเนาะ ลูกไก่เพิ่นนี่ เอาเลยพี่น้องให้เพิ่นให้น้อยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งไม้ไผ่แต่แบบนี้บ่เอาแล้วนี่แบบนี้มันบ่งามแบบตัวนี้ มันทำไม่ได้ตัวนี้มาเบิ่งกอไผ่ครับพี่น้อง มาดูไม้ไผ่จ้าพี่น้องจ้า เอามีดมานำเลยบ่เอาไปเลยมีด น้ำมาน้ำบ่มาน้ำไปถือโทรศัพท์อยู่เอาถือไปโลด เอามีดไปละ มีดไปแล้วมีด
ไม่ละ
เอาน้ำมาด้วยพี่น้องมานี่เตรียมพร้อม กันความเหนื่อยตัดไม่โดนดอก นี่ดิก้อนนี่ดิ นี่ได้บ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งตัวเทิงก็ได้ตัวเทิงมีหลายอยู่เด้ ให้เพิ่นเด้อ สมมุติว่าให้ผู้ให้ผู้อีหลีเนาะ ไอ้เอาได้อยู่เนาะนี่งามอยู่เด้เนาะ
ได้อยู่แต่ตัดตัดตัดยากเลย
เนี่ยจะหน่อย เส้นทางเพิ่นไง ต้นไม้บ่นี่ มีหลายกออยู่พี่น้องแต่บ่ค่อยงามไหมมีแต่ลำน้อยเนาะ ลำน้อยสิเฮ็ดได้อยู่อันเฮ็ดระเบียงมันระเบียงข้างนะ พวกตัวหลิวเพิ่นได้อยู่ แต่เอาไปปูปูได้บ่ปูได้ แต่ว่า บ่ค่อยใหญ่ปานใดต้องเลือกลำมันคือว่าล่ะ ลำน้อย คือกันกับตัวล่างบ่ต่างกันเลย มันหลายกอพี่น้องแต่อื่นไผ่น้อยคือว่าล่ะตัวนี้ หลายกออยู่แต่บ่งามบางคันว่างามบ่งามครับผม ซื้อดีอยู่ความซื้อซื้อได้แต่ว่าความใหญ่บ่ได้ หลายกออยู่พี่น้อง เลือกเอาอยู่เลือกตัวใหญ่ เพราะตัวใหญ่ อืมมันหลายอยู่ ก็เลือกเอาแต่ว่าทางลงเนี่ยลำบากไงเด้อ ให้ไผ่ให้ผู้คนพี่น้อง เอิ้นไผ่น้อยเนาะไผ่น้อย คันว่าภาษาเขมรเราเอิ้นว่าใส่ตรุงมันนะบัด ก็ใส่ตรุงมัน คันลาวเอิ้นไผ่น้อยนะไทยเรียกว่าไผ่เลี้ยง ไผ่น้อยไผ่เลี้ยงหรือไผ่น้อยเอิ้นง่ายพี่น้องเนาะ เห็นว่าพี่น้องกับผม เอาน้ำเงาเลยเนาะผุดเงา โอเคครับผมบางคนคิดว่าย่านถือไผ่อ่อนบ่แม่นไผ่อ่อนกับผมเป็นไม้ไผ่แก่เท่านั้นจ้าพี่น้องจ้าครับผมนะ อืมไม่ต้องห่วงหรอกผมนะ งานของผมกับช่างชัยทำนี้เป็นงานที่ผ่านเกรดเอทั้งนั้นเลยครับผมนะไม่ได้เป็นงานย้อมแมวนะผมนะ เป็นไม้ไผ่แก่จริงๆครับผมนะเลือกสรรจากมือจริงๆนะ โอเคครับผม
โอ้ยยัง
ไม้ไผ่หน่อยไม้ไผ่หน่อย ลำมันก็ใหญ่ปานใด ลำหน่อยแต่เอาได้อยู่ลำหน่อยอีหลีเฮาก็ตัดเลือกเอาแล้ว ไม้ไผ่ของแม่บิ๊กกับผมหรือของไอ้น้อยอะพี่น้อง แต่ว่าทางมาด้วยลำบากแฮง เบิ่งกอซึ่งก่อนบ่ มันกออยู่หั่นอีก นั่งเสมอกับผมโอ้ ถึงแล้วพี่น้องตัดไม้ไผ่นี่แหละพี่น้อง อันนี้ให้เบิ่งชัดๆพี่น้องเนาะเป็นเป็นไผ่เขียวได้พี่น้องบ่แม่นไผ่อ่อนได้ อืมแม่นบ่สร้าง
แม่นๆ
แม่นเป็นน้ำกล่องพี่น้องกล่องมันงามมันเลยคิดเป็นว่าคือของอ่อนได้พี่น้องกับผมนะ อยากให้ท่านผู้ชมที่ชมตอนนี้เนาะคนที่สนใจโต๊ะตู้เตียงไม้ไผ่บอกได้ว่า ไม้ไผ่ที่ตัดทุกลำเป็นไม้ไผ่ที่แก่ทั้งนั้นครับผมนะ พี่น้องนี่มาคัดสรรเองด้วยด้วยกับมือเลยนะนี่เห็นบ่นี่นี่เนี่ยพี่น้อง นี่พาไปเบิ่งจ่อๆเลยคันพี่น้องเพิ่นบ่เชื่อนะว่าแต่ ไผ่อ่อนไผ่อ่อน ไม่ใช่ไผ่อ่อนนะครับผมเป็นไม้ไผ่แก่ทั้งนั้นเลยแต่ว่าที่เห็นมันสดจังซี่คือคือเป็นน้ำกล่องพี่น้องครับผมนะ เป็นกับกล้องมือถือพี่น้องกล้องมือถือมันสัตว์มันเลยเห็นให้ว่าคือไผ่อ่อนไหนเห็นบ่นี่ ที่จริงไม่ใช่ไผ่อ่อนนะครับผมนะเป็นไม้ไผ่แก่แล้ว นี่นี่มาคัดสรรหดหมองเลยพี่น้องครับผมนะ ผมจะตัดเองกับมือกับช่างสองคนนะพี่น้องนะผมไม่ได้ให้คนงานมาตัดนะ นี่ครับผมนะเห็นบ่พี่น้องบางคนว่า อย่าเอาไผ่อ่อนเด้อรับประกันครับผมไม่ไผ่อ่อนไม่มีแน่นอนพี่น้องครับผมนะ นี่ไผ่เบิ่งบ่เสือนะเห็นบ่นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่ลำเห็นลำไผ่บ่ครับผมเห็นบ่นี่ มีแต่ไม้ไผ่แก่ทั้งนั้น มาคัดสรรเองเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ ลูกค้าที่ว่าย่านถือไผ่อ่อน ไม่ต้องห่วงครับผมรับประกันครับผมนะไม่มีไม้ไผ่อ่อนแน่นอนนะเห็นบ่นี่เบิ่งเหนือมันจะออกสีเหลืองเห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้องครับผมนะ อืม เอาน้ำงอเลยน้ำเหงาเลยพี่น้องครับผมน้ำกอน้ำเหงาเลย